มอบยาครั้งที่หนึ่ง นายสมดี ผิวศิริ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ลูกไข้มะเร็งกล่องเสียง ก้อนมะเร็งอยู่ตรงจุดสำคัญ ไม่สามารถทำการผ่าได้ หมอที่โรงพยาบาล แนะนำให้ไปทำการฉายแสงที่โรงพยาบาลอุดรธานี คนไข้ปฏิเสธการรักษา ตอนนี้ก้อนโตขึ้น เริ่มมีอาการปวด ต้องเจาะคอให้อาหารทางสายยาง ไม่สามารถพูดได้หรือกลืนได้ คนไข้ยังเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
นี้คุณหมอแก้มหอมนะครับฝากยามาให้นะครับรับไว้เป็นคนไข้ของคุณหมอแก้มหอมนะครับ ของคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้
สมดีนะครับของคุณสมดี
อค่ะ คุณหมอ
อยู่ ที่เอา
ให้รักษาให้ให้ให้เด้อ
บ้านนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นมะเร็งกล่องเสียงนะครับ ตอนนี้ก้อนโตขึ้นมากครับมีอาการปวดนะครับ ก็คงจะได้ปรึกษากับคุณหมอแก้มหอมอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะให้การช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับขอบคุณคุณหมอแก้มหอมนะครับ
ขอบคุณค่ะ